ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านเวียงหวาย โรงเรียนบ้านเวียงหวาย เปิดการเรียนการสอนระดับอนุบาล หนึ่งถึงสาม และระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษานี้มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน บุคลากรจำนวน สิบ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุชาทิศบุญประเสริฐ การจัดห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนบ้านเวียงหวาย คุณครูปัทมาพรสอนตุกอง คุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งและสอง จบวิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ประสบการณ์ในการสอน สิบสี่ ปี ในด้านการจัดการเรียนการสอน มีคติประจำใจ ศิษย์ใครไม่สำคัญ ศิษย์ของฉันนั้นเปรียบเสมือนลูก คุณครูได้พัฒนาสภาพห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการครบทุกด้าน การพัฒนาผู้เรียนระดับปฐมวัย ได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นผู้ที่ได้รับการพัฒนาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียนระดับประถมศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการสนามเด็กเล่นตามหลักการพัฒนาสมอง บี บี แอล เล่นตามรอยเบื้องพระยุคลบาท เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ และรู้จักหาวิธีใหม่ๆ ในการทำกิจกรรม การที่ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ช่วยให้เกิดการตกผลึกทางความคิด และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง การใช้แหล่งเรียนรู้รอบตัว สื่อมีความหลากหลาย มีความเพียงพอ ต่อความต้องการของเด็ก และการจัดกิจกรรมที่มีความยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับกลุ่มเด็กและสภาพแวดล้อม โดยมุ่งให้เกิดประโยชน์แก่เด็กมากที่สุด บทบาทของคณิตศาสตร์ในการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ หรือเรียกว่า สเต็ม จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิด แก้ปัญหา การคิดแบบมีเหตุผล ทักษะการคิดแบบสร้างสรรค์ ทักษะการสื่อสาร และการนำเสนอให้ผู้อื่นเข้าใจได้ ผลที่ได้รับต่อเด็ก เด็กได้รับการพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ และสติปัญญา เด็กได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน ผลที่ได้รับต่อเด็ก หนึ่ง เด็กได้รับพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญา สอง เด็กได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน สาม ส่งเสริมให้เด็กรักธรรมชาติ เด็กเกิดการเรียนรู้การสังเกต การสำรวจ การทดลอง และ สี่ ส่งเสริมให้เด็กมีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์
การที่จะพัฒนาเด็กให้เติบโตสมวัย เราต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็ก มีการวางแผน การลงมือปฏิบัติ การสรุปผล และการปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไป